5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! FIFA Online 4 Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online 4 เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน PC และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เรียลแฟนจัดหนักจัดเต็มทัวร์แดงเดือด ลุ้นเชียร์ปีศาจแดงติดขอบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตุลาคมนี้สนใจ แอดไลน์เลยครับ @realfan789 สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงยูโรซีซั่นติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเทศกาลยูโร 2020 นะครับ ใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนๆ คอเดียวกันเรื่องปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Tier 1 Club Open Chat ด้านล่างไปกดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ นอกจากนัดชิงยูโร 2020 จะคึกคักและเป็นที่รอคอยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่อังกฤษเนี่ยตั๋วปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ขายหมดแล้วนะครับ หลังจากรัฐบาลอังกฤษเนี่ยประกาศว่าแฟนบอลจะเข้ามาชมเกมได้เต็มความจุตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะฮะ โดยที่สโมสรเองเนี่ยก็ได้เตรียมการอะไรไว้หลายอย่างเพื่อให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ครับ ล่าสุดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนทีมโค้ชเล็กน้อยนะครับ รายงานจากลอริเวลผู้สื่อข่าว Tier 3 จาก The Athletic เนี่ยก็ระบุว่าสโมสรได้ปรับให้นีลไรอันโค้ชทีมชุด U18 ไปช่วยงานนิววูดโค้ชทีมชุด U23 ครับ โดยที่ให้ทราวิสบินเนียนที่เดิมทำทีมชุด U16 เนี่ยขยับขึ้นมาทำ U18 แทนนะครับ โดยเป้าหมายเนี่ยคือการเชื่อมทีมชุด U18 แล้วก็ U23 ให้มีความยืดหยุ่นของทีมมากขึ้น โดยโค้ชเยาวชนคนใหม่อย่างจัสตินคอกซ์แรนที่เคยทำงานให้กับสเปอร์แล้วก็เยาวชนทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะมีส่วนกับการปรับโครงสร้างทีมชุด U18 กับทีมชุด U23 เข้าด้วยกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีมาร์คเดมซี่โค้ชคู่ใจของโซชาที่เคยทำงานด้วยกันที่โมนะครับ ก็จะมาดูแลในส่วนของการพัฒนาศักยภาพของโค้ชและนักเตะภายในทีมแทน พูดถึงเยาวชนแล้วนะครับไมค์แม็กกราดผู้สื่อข่าว Tier 2จากเทเลกราฟก็รายงานว่าไตชองนั้นจะย้ายไปเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลหน้าครับ เพราะเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของโซชาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วครับ พี่ควรควรมาต้าเปิดใจครั้งแรกครับหลังจากต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีก1ปีโดยที่พูดซะซึ้งเชียว พี่ควรบอกว่าเขาไม่คิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่ 9 ของเขากับสโมสรแล้วครับ แต่เวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลย ตัวเขาเองเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ยากลำบากกับสโมสรปะปนกันไปครับ แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไป และก็จะรอการผจญภัยไปพร้อมกับทีมในฤดูกาลหน้า ส่วนการต่อสัญญาเนี่ยพี่ควรบอกว่าถึงจะมีทีมอื่นติดต่อเข้ามาแต่เมื่อมีทางเลือกที่จะอยู่กับทีมต่อไป พี่ควรก็ไม่คิดเลยนะครับ เขาตอบตกลงต่อสัญญาทันที ได้ยินแบบเนี้ยขอกอดแน่นๆ แล้วก็บอกรักสักทีนะครับ พี่ควรครับ ขณะที่ลุคชอที่แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ในยูโรรอบนี้นะฮะกลายเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสในการจบสกอร์ให้กับอังกฤษมากที่สุดในทีม โดยแบ่งเป็นการสร้างโอกาสสำคัญ 5 ครั้งหรือว่า Big Chance Created นะครับ แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสทั่วไป 9 ครั้งจากการลงสนาม 5 เกมครับ โดยรองจากชอก็จะเป็นเมสันเมาท์กองกลางตัวรุกจากเชลซี ที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่านอกจากฟอร์มการเล่นของชอแล้วนะครับ ก็เป็นเพราะว่าอังกฤษเองเนี่ยเน้นการโจมตีจากทางด้านข้างเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ใช้ playmaker ตรงกลางสนามนะครับ นั่นก็ทำให้ฟูลแบ็กอย่างชอมีส่วนมากกับการประสานงานกับราฮิมสเตอร์ลิงและก็แจ็คกริลิชในการทำเกมรุกและก็เปิดป้อนโอกาสทำประตูให้กับทีมครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา RMC Sport สื่อ tier 2 ฟากฝรั่งเศสก็โหมกระแสและโอกาสการย้ายจากทีมของปอป็อกบาครับ โดยที่ระบุว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงกำลังจับตาสถานการณ์ของเจ้าป๊อกอย่างใกล้ชิดครับ รายงานระบุว่าในช่วงแคมป์ทีมชาติเนี่ยมีสื่ออย่าง Info Sport Plus ไปสัมภาษณ์เพรสเนลคิมเพมเบ้กับคิงส์เล่โกมันนะครับ ตอนนั้นป็อกบาก็เข้าไปทักทายเล่นกับเพื่อนๆแหละครับ ก็เลยเจอคำถามจากผู้สื่อข่าวว่า เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ในตลาดซื้อขายใช่ไหม และคุณได้ติดต่อกับนัสเซอร์อัลเคไลฟีประธานเปแอสเชบ้างหรือเปล่า ก่อนที่เจ้าป๊อกเนี่ยจะตอบว่าไม่แล้วก็เดินออกไปเลยครับผู้สื่อข่าวจาก RMC ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆซะแล้วนะตอนเนี้ยแล้วโอกาสที่ป็อกบาจะไปเล่นให้กับเปแอสเชก็มีไม่น้อยนะครับแต่เพียงแค่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเขาคิดจะย้ายจากยูไนเต็ดเนี่ยเป้าหมายของป็อกบาจะอยู่ที่เรอัลมาดริดมากกว่า เพราะตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีเซดินซีดานคุมทีมนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันเชลอตติแล้วณตอนนั้นข่าวของเรอัลมาดริดก็เลยมาแรง เพราะว่ามันโหมกระแสป็อกบาจะไปเล่นกับซีดานนะครับ และข่าวกับเปแอสเชก็เลยไม่มีมากนักนะครับ เพราะว่าป็อกบาสนใจจะไปสเปนมากกว่าฝรั่งเศสในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ แต่ณตอนนี้ครับป็อกบาซึ่งไม่เคยเล่นในกับทีมเยาวชนของเปแอสเชเลย ก็เริ่มจะเปลี่ยนความคิดจากเดิมที่แบบเฮ้ยไม่อยากกลับฝรั่งเศสอยากไปสเปนมากกว่า ตอนนี้เขามองถึงความเป็นไปได้ในการกลับไปเล่นที่บ้านเกิดในเมืองหลวงแล้วนะครับ ที่เขาจะได้ลงสนามร่วมกับนักเตะอย่างเนย์มาร์ในฤดูกาลหน้า โดยการเจรจาณเวลานี้เกิดขึ้นระหว่างแค่เปแอสเชกับตัวแทนนักเตะก็คือมิโนเรโอล่าและทีมงานนะครับ ยังไม่ได้พูดคุยระดับสูงกับยูไนเต็ดเลย ขณะที่ชูเลียน โลรองส์ครับผู้สื่อข่าวสายฝรั่งเศสอีกคนที่แม้ระดับความน่าเชื่อถือจะไม่ได้สูงมากก็ตามนะครับ แต่ก็พอจะฟังเป็นแนวทางได้ว่าเปแอสเชเนี่ยอาจจะต้องมองถึงการปล่อยนักเตะออกด้วยนะครับ ซึ่งชื่อที่มีโอกาสจะปล่อยออกก็มีนักเตะอย่างปาโบซาราเบีย อันเดเอเรรา และเลอันโดร ปาเรเดสครับ ก็เพื่อเคลียร์พื้นที่แล้วก็ปรับขนาดทีมให้สมดุลสำหรับการเข้ามาของป็อกบานั่นแหละครับ ผู้สันทัดกรณีด้านตลาดซื้อขายหลายฝ่ายก็เลยมองว่าเวลานี้มีโอกาสมากพอสมควรที่ป็อกบาจะย้ายทีมครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เวลานี้ยูไนเต็ดค่อนข้างกระจริงจังกับการเดินดีลเอดูอาโดกามาแวงกาซึ่งการให้สัมภาษณ์ของฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งซึ่งพูดคุยกับร็อบบี้ไลน์อินฟลูเอนเซอร์สายอาร์เซนอลชื่อดังนะครับก็ระบุว่ากามาแวงกาจะย้ายออกจากแรนส์ในซัมเมอร์นี้แน่นอน 100% และยูไนเต็ดก็มีความจริงจังมากกับดีลนี้ที่สำคัญครับพวกเขาอาจจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้าไปยังแรนส์ด้วยไปฟังเสียงของโรมาโน่กันครับ
Yes, many, many clubs. Talking about Arsenal, I've been told that this summer is impossible, but also Spanish clubs are so interested, but they are not progressing in talks for Camavinga. So Manchester United, since I would say 5 or 6 days, they've been really serious on Camavinga deal. They started to open talks with Camavinga camp, with people close to Rennes, to understand about the price. They hope to do it around 30 or 35 million euro. You see, it's crazy to think about this money for Camavinga, but he's out of contract in 1 year. He's 100% not extending this contract with Rennes. So they have to sell the player this summer, or they will lose the player for free starting from January. He will be free to sign with any club he prefers. So it's a complicated situation for Rennes. Manchester United are in direct contact with people close to the player and close to Rennes. They want to sign him this summer because they know that waiting for next summer as free agent is a big opportunity by financial point of view, but many clubs will be in the race, maybe also clubs from Spain, Real Madrid, or this kind of, or Barcelona, this kind of clubs, and not only clubs from other countries as right now. So Manchester United are progressing in talks. They want Camavinga. We will see if they will make an official bid in the coming days, but I think yes, because they are really serious on this point. And let's see if they can find an agreement with Rennes, because also Paris Saint-Germain are keen on Camavinga. They are really interested. Let's see for this summer or for the next one, because at the moment they have other priorities. But Camavinga is a player also for Paris Saint-Germain in the race. So Manchester United are there. Let's see, but I see Manchester United really, really interested in Camavinga.
ถือว่าการอ่านเกมเป็นสิ่งที่สำคัญมากในตลาดซื้อขายนะครับ ถ้ายูไนเต็ดรู้ว่าป็อกบามีโอกาสจะย้ายทีมสูงเนี่ย การเร่งติดต่อและก็เดินดีลกับมาแวงก้าโดยเร็วที่สุดถือเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยที่ไม่ต้องไปรอถึงท้ายตลาดกว่าจะไปเร่งทำอะไรนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ทันแล้ว ยังไงก็ติดตามดีลนี้กันต่อนะครับ เรื่องราวของป็อกบาและกามาแวงก้าถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยสื่อระดับสูงของฝ้าฝรั่งเศสนะครับ จริงอยู่ที่โรมาโน่บอกว่า 2 ดีลนี้ไม่เกี่ยวข้องกันในเชิงเงื่อนไขต่างๆ แต่ว่ากันตามตรงนะครับ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปที่การย้ายทีมของป็อกบา ซึ่งก็ไม่แปลกที่ยูไนเต็ดจะไม่ทิ้งโอกาสการคว้า wonderkid ที่ว่ากันว่านี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งในอนาคตอย่างกามาแวงก้านะครับ ซึ่งอย่างน้อยถ้าได้มาเนี่ยกามาแวงก้าก็จะมีอายุการใช้งานอีกเยอะมากๆเลย และฝีเท้าของกามาแวงก้าก็จะช่วยยกระดับการเล่นเกมรับ และการเชื่อมเกมในแดนกลางให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มากขึ้นเยอะทีเดียวครับอย่าลืมนะครับว่าใครอยากจะคุยกันเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดงแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่นะครับผมฝากลิงก์ไปที่ Tier 1 Club Open Chat ด้านล่างนะครับ กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Real Fan Travel and Sports